สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบิ๊กตู่ปลื้มไทยขึ้นอันดับหนึ่งโลกฟื้นตัวจากโควิดประเทศน่าลงทุนเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค แถลงผลการประชุมสบคชุดใหญ่ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานว่าในที่ประชุมรับทราบการรายงานว่าประเทศไทยได้รับการจัดอันดับดัชนีการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่งในโลกด้านการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า และได้รับคะแนนดีที่สุดในมิติด้านการฟื้นตัวและได้รับจัดอันดับจากนิตยสารฟอร์บให้เป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกที่น่าลงทุนทางเศรษฐกิจจาก เจ็ดสิบสาม ประเทศทั่วโลกขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดทั่วโลกพบผู้ติดเชื้อประมาณ ห้าสิบห้า ล้านคนซึ่งพลเอกประยุทธ์ระบุให้เตรียมกำลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้พร้อมทั้งวัสดุที่จำเป็นหน้ากากอนามัยและอุปกรณ์ที่ใช้ดูแลผู้ป่วยที่เข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลเป็นต้นนายแพทย์ทวีสินกล่าวอีกว่าที่ประชุมรับทราบการอนุญาตผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวบริเวณชายแดนเข้ารับการกักตัวในองค์กรเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนื่องจากแรงงานต่างด้าวที่ทำงานในประเทศไทยบริเวณชายแดนเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงจึงเห็นสมควรให้มีการกักกันแรงงานที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอยู่ก่อนแล้วที่มีเหตุอันควรสงสัยว่าเป็นโรคเพื่อความปลอดภัยของประชาชนคนไทยในพื้นที่ทั้งนี้ในขั้นตอนการดำเนินการให้เป็นไปตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดโดยให้ส่วนราชการไปกำหนดหรือจัดตั้งสถานที่ขึ้นเพื่อป้องกันประชาชนคนไทยในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่ตามแนวชายแดนให้ปลอดภัยจากการติดเชื้อขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ